สวัสดีครับ นี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับ เห็นข่าวการเสริมทัพนักเตะของสโมสรใหญ่ๆ แล้วทำให้ผมคาดเดาไม่ถูกว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในตลาดซื้อขายนะครับ เพราะว่าใครจะไปเชื่อว่าเศรษฐกิจแบบนี้โรคระบาดแบบนี้ มันทำให้บรรดาบิ๊กทีมเกิดความเก็บกดอยากใช้เงินขึ้นมาครับดีลใหญ่ๆในรอบสัปดาห์มีทั้งอดิศรพรหมรักสารัชอยู่เย็นและยังมีอันเดสตูนเยสด้วยนี่คือสิ่งที่เหนือความคาดหมายจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยบรรดาทีมเล็กๆหรือว่าทีมกลางตารางที่ยังประสบปัญหาเรื่องของการเงินอยู่ก็คงจะพยายามประคับประคองตัวเองให้สามารถอยู่ได้จนถึงเดือนกันยายนก่อนจะกลับมาแข่งขันและวันนี้ผมจะพูดถึงหลายๆสิ่งที่บรรดาทีมเล็กๆต้องเผชิญทั้งสโมสรแล้วก็นักเตะเองครับความสนุกในตลาดซื้อขายพิเศษรอบนี้มันก็อยู่ที่ว่าบรรดาทีมใหญ่จะหยุดยั้งการใช้เงินหรือไม่นะครับนี่คือสิ่งที่น่าติดตามมากๆโดยเฉพาะ บี จี ปทุมที่มีข่าวพัวพันกับดิโอโก้หลุยส์ซานโตหลังจากที่เปิดตัวอันเดสตูนเยสคือมีข่าวลือมาไม่ขาดสายเลยนะครับว่าจะเสริมต่อเสริมเพิ่มวันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะพูดถึงกรณีของดิโอโก้เพิ่มเติมเก็บรายละเอียดหลังจากที่เราเคยเล่าเรื่องของดิโอโก้หลุยส์ซานโตไปหลายรูปแบบแล้วนะครับมันคือเดิมพันครั้งสำคัญของบรรดาทีมใหญ่หลายต่อหลายทีมนะครับเพราะว่าในช่วงสี่เกมแรกเราก็เห็นอยู่แล้วว่ากลับมาเล่นอีกเพียงแค่สิบเอ็ดเกมจะตัดครึ่งทางไปเล่นถ้วย เอ ซี แอล ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ดังนั้นครับบรรดาทีมที่เกาะหัวตารางทั้งหลายนะครับถ้าไม่ซื้อใครเพิ่มก็ต้องพยายามรักษาผู้เล่นที่มีอยู่ให้ดีที่สุดนะครับและแน่นอนว่าการเดิมพันไป เอ ซี แอล แล้วก็ลุ้นแชมป์ในประเทศทุกรายการมันย่อมมีราคาที่ต้องจ่ายดังนั้นมันเลยทำให้เรานั้นหายแปลกใจนะครับว่าทำไมการท่าเรือของมาดามแป้งและก็ บี จี ของคุณปวินนั้นถึงไม่คิดมากกับการทุบคลังของตัวเองในครั้งนี้ครับเพื่อที่จะเสริมทัพทั้งที่จริงเนี่ยมันก็ลงตัวอยู่แล้ว บี จี เองนั้นก็ยังมีข่าวต่อเนื่องกับผู้เล่นอย่างดิโอโก้หลุยส์ซานโตซึ่งเราก็ชี้ชัดไปแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้และแน่นอนครับสุดยอดกองหน้าชาวบราซิลของยะโฮเบื้องต้นนะครับผอ.ง้วนคุณสุรชัยจตุรภัทรพงศ์อดีตนักเตะทีมชาติไทยที่ก่อนหน้านี้ปฏิเสธข่าวของอเดสตูนเยสแต่สุดท้ายต้นสังกัดก็เปิดตัวซะงั้นนะครับคราวนี้ออกมายอมรับเลยนะครับว่าไม่มีทีมไหนแล้วครับที่ไม่อยากได้ดิโอโก้ก็อยากได้ด้วยกันทั้งนั้นแต่ว่ามันยังไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่าราคาค่าตัวแพงมากๆนั่นก็หมายความว่าดิโอโก้นะครับยังเหลือสัญญากับทางยะโฮดารุตาซิมจนถึงสิ้นปีนี้ก็คือสามสิบเอ็ดธันวาคมแหละครับเพราะฉะนั้นการเห็นดิโอโก้มาเล่นในไทยลีกเดือนกันยายนนี้อย่างที่ผมเคยวิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้นะครับหลายคลิปแล้วจนถึงคลิปที่มีข่าวกับทาง บี จี เนี่ยผมก็ยังเชื่อลึกๆนะครับว่ายังไงก็ไม่มาในตลาดรอบนี้ครับเรียกได้ว่าปิดประตูไปได้เลยครับเลิกคิดไปก่อนแต่ตลาดในรอบปีใหม่มีโอกาสแน่นอนครับซึ่งตามหลักการแล้วหลังจากจบเดือนมิถุนายนเริ่มต้นนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมคุณจับตาดูให้ดีครับถ้าดิโอโก้ออกมาเคลื่อนไหวอะไรในโซเชียลมีเดียของตัวเองหรือว่า มีข่าวเขาออกมาให้สัมภาษณ์อะไรเกี่ยวกับอนาคตการเล่นฟุตบอลของตัวเอง นั่นแหละครับ เขาแสดงเจตจำนงแล้วว่าเขาอาจจะสนใจในการย้ายกลับมาเล่นไทยลีกอีกครั้ง เพราะว่าการให้ข่าวของดิโอโก้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไป เขาจะสามารถเจรจาพูดคุยกับสโมสรอื่นได้อย่างอิสระ มันก็คือกฎบอสแมนนะครับ คือไม่ต้องติดต่อผ่านทางยะโฮแล้ว สโมสรไหนก็สามารถคุยกับดิโอโก้โดยตรงได้เลยถ้าสนใจ และผมไม่แน่ใจด้วยว่าดิโอโก้ตอนนี้เนี่ยยังมีเอเย่นอยู่หรือเปล่า และเขาจะเป็นผู้เล่นที่เนื้อหอมมากๆ หล่อเลือกได้ มีแต่ข้อเสนอเข้ามามากมายทั้งทีมในไทยเองหรือว่าทีมจากต่างแดน แต่ลึกๆนะครับดิโอโก้ถ้าถามว่าเขาอยากจะกลับประเทศไทยไหม ผมยืนยันได้เลยนะครับว่าถ้าเป็นตลาดในรอบเดือนธันวาถึงมกราคมดิโอโก้อยากกลับแน่นอนครับพูดถึงหลายสโมสรในไทยที่ต้องการตัวเขานะครับ ยังไงก็คงต้องผ่านด่านยะโฮให้ได้ก่อน เพราะว่าทีมมหาอำนาจแห่งมาเลเซียเนี่ยก็ต้องยื่นข้อเสนอสัญญาใหม่ให้กับดิโอโก้พิจารณาเช่นเดียวกัน แล้วก็ต้องอัพค่าเหนื่อยในราคาที่สูงกว่าเดิมแน่ๆ ปัจจุบันค่าเหนื่อยของดิโอโก้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วไม่ได้ถึง สี่ ล้านบาทนะครับ คือถ้าเช็คกันมาเน็ตๆอยู่ที่ สามล้านสองแสนบาทต่อเดือน แล้วก็อาจจะอัพในสัญญาใหม่ไป สามล้านห้าถึง สี่ ล้านก็มีความเป็นไปได้ นี่คือแค่เงินเดือนอย่างเดียวนะครับ ยังไม่นับค่าเซ็นสัญญากินเปล่า เพราะว่าสัญญาของเขาจะหมดก็ต้องมีเงินส่วนนี้เป็นธรรมเนียมธรรมดาอยู่แล้วในการต่อสัญญานักเตะ แต่แม้ว่ายะโฮจะประเคนเงินให้มากมายแค่ไหน ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ลายเซ็นของดิโอโก้ก่อนสิ้นเดือนมิถุนายนลำบากแล้วนะครับ สตาร์ทเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณต้องสู้กับอีกหลายๆทีม และดิโอโก้เองนะครับ การตัดสินใจว่าเขาจะกลับมาเล่นที่ไทยหรือไม่เนี่ย ส่วนประกอบสำคัญไม่ใช่แค่ตัวดิโอโก้เพียงคนเดียวครับ ยังมีดิโอโก้เหนือดิโอโก้ นั่นก็คือภรรยาของเขาครับ และภรรยาของเขาเนี่ยผมเช็คมาแล้วล่าสุดมีความต้องการอยากจะกลับประเทศไทย ชีวิตของนักเตะที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็มีเงินมากมายพอตัวประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่งและอยู่ในช่วงบั้นปลาย การค้าแข้งของเขาจะไม่มีความสุขเลย ถ้าครอบครัวของเขาไม่มีความสุข นี่คือหนึ่งสิ่งที่จะเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ เพราะว่าภรรยาของดิโอโก้นั้นชอบการใช้ชีวิตในประเทศไทยมากๆครับ ผมเชื่อด้วยประสบการณ์เลยนะครับ ว่าทีมอย่างแบงคอกหรือว่าการท่าเรือถึงแม้ว่านักข่าวจะยังไม่ได้ไปจ่อไมค์ถามสัมภาษณ์ว่าสนใจดิโอโก้ไหม แต่ลึกๆผมเชื่อว่าถ้าดิโอโก้ยังไม่ต่อสัญญากับยะโฮแล้วเข้าสู่สัญญาช่วงหกเดือนสุดท้าย ทีมพวกนี้จะต้องโดดมาร่วมวงในการล่าตัวดาวเตะคนนี้แน่นอน และก็จะต้องจ่ายมากกว่าเดิมด้วย เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความต้องการเยอะขึ้น เขาก็จะสามารถที่จะเรียกราคาได้ ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยแหละครับว่าเงินที่ดิโอโก้จะได้ในการกลับมาอยู่ไทยในกรณีที่เขาต้องการกลับมานะครับ มันจะเท่าเดิมกับที่ได้กับยะโฮ หรือว่าอาจจะน้อยกว่าเดิม ดังนั้นครับอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับที่อาจทำให้บางทีมถอนตัวได้ ต้องดูตลาดในรอบสองของไทยลีกที่ตรงกับช่วงซัมเมอร์ของลีกฝั่งยุโรปครับ ช่วงเดือนธันวามกราคมเนี่ยการลงทุนกับนักเตะใหม่ที่ import มาจากลีกดังๆ ในลีกชั้นนำของโลกก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะคุณอย่าลืมว่าตอนนี้เวลามันเหลือเยอะ แล้วหลายๆทีมถ้ ผลงานเขาดีอยู่แล้วการเติมเต็มคนที่เข้ามาใหม่อาจจะไม่ใช่คนที่เคยเล่นในไทยอย่างดิโอโก้ก็ได้อาจจะเป็นคนใหม่ที่อยากจะเอามาลองเพราะว่าถ้าอายุใช้งานยังเหลือเยอะกว่าดิโอโก้แล้วดันเล่นดีขึ้นมาอย่างน้อยจ่ายราคาเท่ากันหรือมากกว่านิดหน่อยเกิดสร้างปรากฏการณ์ประสบความสำเร็จเหมือนที่ดิโอโก้ทำได้ยังสามารถขายต่อได้ราคาด้วยนะครับส่วนดิโอโก้เนี่ยอยู่ในช่วงบั้นปลายจริงๆของการค้าแข้งแล้วยะโฮเองนะครับก็แน่นอนยังไงก็อยากให้ดิโอโก้อยู่กับทีมต่อไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามศึกแย่งตัวครั้งนี้ครับคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดก็วนกลับไปที่ตัวนักเตะอย่างดิโอโก้เองครับถึงวันนั้นหลายสโมสรก็พร้อมที่จะทุ่มเงินให้อ่าทางนี้ให้เท่าไหร่ผมให้เท่านี้มันก็เกทับกันไปเกทับกันมาและเป็นยังไงครับเห็นภาพหรือยังนะครับว่าดิโอโก้จะหล่อขนาดไหนแล้วจะรับทรัพย์ไปเต็มๆมากขนาดไหนตามผมมาฟังเรื่องราวของคนคนนี้ต่อครับอเล็กซานเดร กาม่าเพราะว่ามีข่าวว่าอาจจะไม่ต่อสัญญากับเมืองทองบ้างแหละแล้วล่าสุดเนี่ยนะครับทางสโมสรกิเลนผยองเนี่ยก็มีการยื่นสัญญาให้แล้วเราจะคุยถึงรายละเอียดตรงนี้นะครับว่ากาม่าจะอยู่หรือไปในความคิดของผมครับสถานการณ์ณขณะนี้ก็คือเมืองทองเนี่ยต้องการจะต่อสัญญากับกาม่าจนถึงสิ้นฤดูกาล สองพันยี่สิบ ต่อ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือจบในเดือนพฤษภาคมปีหน้าจากเดิมที่สัญญาเนี่ยจะจบในสิ้นปีนี้มันก็ดูเหมือนว่ายังไงเนี่ยก็ต้องยืดสัญญาให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าพวกเขาก็ต้องการให้กาม่าเนี่ยคุมทีมจนจบภารกิจแต่ว่าหากดีลนี้มันจบกันไม่ได้ล่ะแฟนกิเลนนี่คงไม่ปลื้มแน่ๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เสียผู้เล่นสำคัญไปแล้วข่าวการเสริมทัพก็ยังคลุมเครืออยู่ก็ไม่รู้ว่าจะดึงใครเข้ามาเพื่อทดแทนตัวเก่าได้หรือไม่แต่สุดท้ายต้องรักษาคนที่มีอยู่ไม่พอโค้ชเองก็ต้องเก็บเอาไว้กาม่าจะต่อสัญญากับเมืองทองหรือไม่ตรงนี้ผมคิดว่ากาม่าก็ถือไพ่ได้เปรียบกว่าสโมสรณเวลานี้นะครับแดกูทีมในเคลีกเกาหลีใต้คือทีมที่สนใจดึงกาม่าไปคุมทีมจริงๆนะครับเพราะว่าผู้อำนวยการบริหารของทีมขนาดนี้ก็คือโชกวางแรครับลูกพี่เก่าของกาม่าโชกวางแรก็คือ director ของแดกูที่เพิ่งจะเปิดตัวกูซึงยุนประตูจากคอนซาโดเรซัปโปโรไปที่แฟนๆเราก็ดีใจนะครับเพราะว่ากูซึงยุนเนี่ยเป็นมือหนึ่งของซัปโปโรพอออกไปปั๊บเนี่ยก็เปิดทางให้กับกวินเลยแหละคนไทยของเราก็มีโอกาสจะได้เล่นเจลีกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนในตำแหน่งประตูด้วยโชกวางแรเคยเป็นผู้จัดการทีมชาติเกาหลีใต้เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งตอนนั้นเนี่ยกาม่าก็เป็นผู้ช่วยโค้ชซึ่งก่อนจะร่วมงานกันในนามทีมชาติเกาหลีใต้ทั้งสองคนก็เคยร่วมงานกันที่สโมสรกียองนำในเคลีกของทางเกาหลีใต้คือความผูกพันเนี่ยนะครับมันมีมาอย่างยาวนานก็เลยไม่แปลกว่าทำไมนะครับทางโชกวางแรต้องการให้ลูกน้องเก่ามากอบกู้สถานการณ์ของทีมแดกูหน่อยเพราะตอนนี้เนี่ยเล่นในเคลีกไปโอ้โหผลงานไม่ได้เรื่องเลยครับผ่านสี่นัดยังไม่ชนะใครและถึงเวลานี้ครับกาม่าก็มีตัวเลือกและนอกเหนือจากลีกในประเทศลีกต่างแดนที่ชัดเจนเนี่ยก็คือทีมแดกูนี่แหละดังนั้นครับเขาต้องการเงื่อนไข ตามที่ตัวเองต้องการแน่ๆซึ่งก็ทำให้เมืองทองนั้นต้องยื่นข้อเสนอที่ดีกว่าซึ่งการยื่นสัญญาที่ต้องการให้จบฤดูกาลในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันอาจไม่พอละกาม่าเองก็ต้องการสัญญาระยะยาวที่มีความมั่นคงมากกว่านี้ในการวางแผนอนาคตของตัวเองด้วยสถานการณ์แบบนี้ครับพอได้เปรียบก็อาจทำให้สัญญาจากเดิมที่มันจะต้องต่ออีกหกเดือนเนี่ยก็อาจต้องเป็นหนึ่งปีหกเดือนซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เมืองทองก็ต้องยื่นข้อเสนอไปใหม่และก็ยังไม่จบกันง่ายๆแน่แต่อย่างไรก็ตามครับถ้าให้ผมวิเคราะห์ลึกๆนะครับก็ยังเชื่อว่ากาม่ายังไม่ไปไหนนะครับและผมเชื่อว่าเขาจะยังไม่ไปเกาหลีด้วยต่อให้เขาไม่ต่อกับเมืองทองเนี่ยก็ยังมีหลายทีมในไทยสนใจเขาอยู่แบบลึกๆซึ่งเขาก็เป็นผู้ฝึกสอนอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นคนต่างชาติโปรไฟล์หรูในบ้านเราเพราะพาทีมในไทยประสบความสำเร็จมาแล้วมากมายทั้งบุรีรัมย์ทั้งเชียงรายแล้วก็ทำฟุตบอลไทยมาตลอดรู้จักนักเตะไทยดีถ้าวัดกันจริงๆนะครับด้วยดีกรีของทีมอย่างแดกูที่อาการหนักอยู่ตอนนี้กับเมืองทองที่ต่อให้วันนี้ไม่เหลือผู้เล่นซูเปอร์สตาร์อยู่ในทีมแล้วแต่เมืองทองยังเป็นทีมที่ยอดนิยมและได้รับความสนใจจากแฟนบอลอยู่กาม่าก็ต้องวิเคราะห์แล้วก็มองสถานการณ์ออกว่าเมืองทองเนี่ยคงไม่ได้ย่ำแย่ขนาดนั้นเหมือนอย่างฤดูกาลที่แล้วซึ่งจมท้ายตารางกาม่าก็เข้ามากู้วิกฤตจากโซนแดงแล้วมีลุ้นจบที่สามด้วยซ้ำนะครับก่อนจะคว้าอันดับห้าและที่สำคัญครับถ้าจับพลัดจับผลูขึ้นมาแล้วเนี่ยเกิดคว้าแชมป์บอลถ้วยได้อาจจะได้กลับไปลุยศึกบอลถ้วยเอเชียอีกฉะนั้นบอร์ดบริหารเมืองทองก็คงต้องยื่นข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธเพื่อให้แฟนกิเลนผยองอุ่นใจตัวกาม่าเองแน่นอนก็ต้องแบ่งรับแบ่งสู้การไปอยู่แดกูต่อให้จ่ายค่าเหนื่อยเท่ากันแต่คุณค่าในตัวเองเนี่ยมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับเพราะตอนนี้ชื่อเสียงในไทยของอเล็กซานเดรกาม่าเป็นกุนซือที่มีฝีมือและผมเชื่อว่าเขาก็ยังคงอยากจะหากินต่อไปในฟุตบอลไทยลีกแหละครับเพราะค่าเหนื่อยของเขาบอกได้เลยว่าตอนนี้ก็ไม่ธรรมดาไม่ใช่กุนซือที่ค่าเหนื่อยถูกๆนะครับบอกไว้ก่อนซึ่งล่าสุดบิ๊กบอสของทางกิเลนผยองนะครับคุณรวิโหลทองก็ให้สัมภาษณ์เปิดใจกับพี่บีบางปะกงนะครับคุณวรเทพมากโพคาผู้สื่อข่าวของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็บอกว่าการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นของกิเลนผยองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคือเข้าใจความรู้สึกของแฟนเมืองทองดีนะครับกับการเสียตัวหลักไปแบบไม่ทันตั้งตัวถึงสองคนแล้วก็ในรายของสารัชก็เหมือนลูกหม้อของทีมด้วยหลายคนก็เข้าใจว่าเมืองทองเนี่ยต้องการจะขายตัวของตังออกจากทีมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถึงแม้จะขายตังได้ตังเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วคุณรวิก็อยากจะบอกนะครับว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ที่เดินออกจากสโมสรไปเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นความต้องการของเจ้าตัวทั้งนั้นนี่คือมุมมองคุณรวินะครับที่พูดออกมาทั้งเจชนาทิพย์ธีรทรบุญมาทันมุ้ยธีรศิลป์ตองกวินทุกๆคนก็อยากจะไปแสวงหาความท้าทายต่างแดนทั้งนั้นโดยเฉพาะในเจลีกที่มาตรฐานนั้นสูงที่สุดในเอเชียสหรัฐก็เช่นเดียวกันนะครับที่ผ่านมาเราเคยพูดไปแล้วหลายต่อหลายครั้งว่าตังเนี่ยอยากไปแต่สุดท้ายไม่ว่าจะมีข่าวจากเอเย่นมามากน้อยแค่ไหนก็ตามแต่มันไม่มีข้อเสนอแบบจริงจังเข้ามาถึงสโมสรก็มีแค่ว่าเอเย่นเนี่ยอยากจะติดต่อเพื่อจะเอาไปเล่นที่โน่นที่นี่แต่สุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรคืบหน้าก็เลยทำให้ตังนั้นต้องอยู่กับทีมต่อแล้วกะว่าจบฤดูกาลนี้เนี่ยอาจจะหาทีมในเจลีกเค ลีกที่เมืองทองมี connection อยู่ก็จะให้ยืมตัวหรือซื้อขาดก็ว่ากันไปคราวนี้บังเอิญพอมีปัญหาโควิดเข้ามาทุกทีมต้องลดเงินเดือนซึ่งเมืองทองเนี่ยนะครับก็ต้องทำเหมือนกันคือถามว่ามีปัญหาทางการเงินไหมต้องยอมรับนะครับว่ามีถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดตรงๆแต่ก็ต้องสู้ไปด้วยกันพอชี้แจงนักเตะไปแล้วทั้งไทยทั้งต่างชาติก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นจนได้นะครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่สบายใจแล้วก็ไม่มีความสุขครับที่จะอยู่กับทีมต่อซึ่งตัวนักเตะก็อาจจะมีที่หมายในใจที่เหมาะสมกับตัวเองอยู่บ้างแล้วคราวนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็คือวิถีของฟุตบอลอาชีพคุณรวิก็เข้าใจดีก็ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดแม้แต่ตัวของเอเย่นนักเตะความจริงแล้วเนี่ยคุณรวิก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ช่วยหาทางออกให้นักเตะได้ไปในที่ที่เขานั้นพอใจและก็ happy กว่าสำหรับเมืองทองครับก็ถือว่าเป็นมืออาชีพและต้องเดินต่อไปเงินที่ได้มานะครับจากการขายนักเตะก็จะนำไปใช้จ่ายในการสร้างทีมยุคใหม่อยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะถอดใจไม่ต้องกลัวว่าจะลุ้นอะไรกับเขาไม่ได้เมืองทองยังคงลุ้นทุกถ้วยครับแต่จะลุ้นในวิถีของตัวเองวิธีการของเมืองทองซึ่งสปอนเซอร์ใหญ่ เอส ซี จี ก็เห็นด้วยคราวนี้แนวทางการสร้างนักเตะเลือดใหม่มันก็มีความน่าสนใจตรงที่ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะผลักดันคนไปเล่นในต่างประเทศให้เยอะขึ้นนะครับไม่เพียงแค่ในเอเชียเท่านั้นเพราะว่าล่าสุดกำลังเจรจากับสโมสรในลีกของฝรั่งเศสเป็นทีมใหญ่คุณรวิบอกแบบนั้นนะครับทีมนี้ก็สนใจจะเข้ามาเป็นพันธมิตรกับเมืองทองก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาต้องยอมรับนะครับว่านอกเหนือจากการใช้เงินที่ทุ่มไปตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ที่สร้างทีมในโปรเจกต์ Dream Team ใช้นักเตะทีมชาติไทยจนมาถึงวันนี้เมืองทองก็หมดเงินไปเยอะและสิ่งสำคัญที่ต้องชื่นชมอีกหนึ่งเรื่องที่คนไม่ค่อยจำกันก็คือว่าคุณอย่าลืมนะครับวันที่เมืองทองผลัดใบไม่ทันเสียผู้เล่นระดับตำนานของสโมสรเสียผู้เล่นดีกรีทีมชาติไปหลายคนเพราะว่าเขาอยากสร้างโอกาสให้กับทีมชาติไทยอยากให้โอกาสกับเด็กที่มีความฝันอยากจะไปเล่นต่างประเทศคือเขาไม่ได้กักตัวไว้ครับมีโอกาสที่ไหนเนี่ยเขาก็ปล่อยหมดดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้เมืองทองก็เสียหายจากจุดนั้นด้วยคือการปล่อยนักเตะไปแล้วสร้างนักเตะมาไม่ทันเสริมนักเตะมาไม่ทันแล้วก็ไม่ได้มีเงินเพียงพอเหมือนกับเมื่อก่อนก็ขอให้แฟนบอลเอาใจช่วยนะครับแล้วเข้าไปดูกันเยอะๆเหมือนในปีที่ผ่านมาครับผมเชื่อว่าฐานแฟนคลับของเมืองทองเนี่ยแข็งแรงจริงๆเป็นหนึ่งทีมที่ไม่ว่าจะผลงานเป็นยังไงแฟนบอลก็จะกลับมาตามช่วงเวลาของเขาเลยครับฟอร์มดีก็มาแล้วมาทีเนี่ยก็มาเยอะผมเชื่อว่าแฟนกิเลนผยองเนี่ยคงจะเข้าใจสถานการณ์ของทีมมากยิ่งขึ้นแล้วต้องไปช่วยให้กำลังใจกันอีกหนึ่งคนนะครับดังวันเลิมครับประตูของทางกิเลนผยองถึงวันนี้เนี่ยก็มีข่าวไปเรื่อยนะครับทั้งที่จริงๆเนี่ยเขาก็ยังอยู่กับเมืองทองต่อแน่นอนหลังจากโดนปั่นยิ่งกว่าจักรยานเนี่ยครับเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยจนในที่สุดอังเดรกัตชินซึ่งเป็นเอเย่นตัวจริงของนายประตูทีมชาติเวียดนามสายเลือดรัสเซียเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่านักเตะในการดูแลของเขาเนี่ยมีความสุขดีสยบข่าวลือเลยครับจะย้ายกลับไปวีลีกไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าผมเคยบอกไปแล้วเหมือนกันนะครับว่าตลาดซื้อขายของลีกอื่นเนี่ยมันยังไม่เปิดเหมือนที่ไทยครับดังนั้นเนี่ยดังวันเลิมก็ยังเฝ้าเสาให้กับกิเลนผยองต่อไปจนจบซีซั่นนี้แน่นอนครับส่วนจะกลับมายึดมือหนึ่งไหมก็อย่างที่ผมเคยวิเคราะห์ไปนานแล้วนะครับว่าตอนที่เขาเสียมือหนึ่งให้กับสมพรยศนอกเหนือจากฟอร์มหลุดยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนด้วยเอาเป็นว่าถ้ากลับมาเตะนัดที่ ห้า แล้วยังไม่ได้กลับมาลงเล่น ผมให้เวลาจนถึงนัดที่ สิบ ของฤดูกาลนะครับ ถ้ายังกลับมาไม่ได้บอกเลยครับ จะเป็นดีลที่เมืองทองอย่าหวังทำกำไรจากการปล่อยตัว แต่ถ้าเกิดว่ากลับมาลงเล่นแล้วผลงานดี ผมว่ารีบหาทางขายหรือว่าปล่อยยืมตัวด่วนเลยครับ น่าจะดีกับทุกฝ่าย รวมถึงโอกาสที่คนไทยจะได้พิสูจน์ตัวเองในตำแหน่งผู้รักษาประตูมากขึ้นด้วย เพื่อเพิ่มตัวเลือกให้กับทีมชาติในอนาคต เพราะเราก็เห็นแล้วว่าสมพรยศพอมาแทนที่ในช่วงสองเกมก่อนที่จะหยุดไปเนี่ยเขาก็ทำได้ดี ขยับไปที่การท่าเรือกันบ้างครับ จะมีผู้เล่นเข้ามาอีกไหมต่อจากอดิศรพรหมรักก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถาม เพราะว่าปัจจุบันครับมีผู้เล่นฝีเท้าดีมากมายรวมกว่า สามสิบ คนทั้งชุดใหญ่แล้วก็ทีม B ตัวย้ายออกก็ฟันธงว่าถ้าคนเยอะขนาดนี้เนี่ยรวมแล้วเกือบเกือบห้าสิบ คนนะครับมีออกแน่นอน แต่ผมเชื่อว่าอาจจะยังไม่ใช่พวกซุปตาในตลาดรอบนี้นะครับแต่ช่วงเดือนธันวาเนี่ยไม่แน่ ส่วนศิวกรจักขุประสาทที่เล่น box to box เข้าขากับโกซุนกีมากๆเนี่ยนะครับรวมถึงทางเอเลียสดอลเลาะที่เล่นเกมรับโดดเด่นลูกหัวก็ถูกเชื่อมโยงไปอยู่กับเมืองทองทั้งคู่เลย ผมมองว่าหากปล่อยตัวออกไปนะครับไม่เก็บไว้ใช้งานต่อความฝันเรื่องแชมป์ไทยลีกของมาดามแป้งเนี่ยคงเป็นได้แค่ฝันครับโดยเฉพาะในรายของเจ้ากลิ้งศิวกรเนี่ยนะครับคือส่วนตัวเนี่ยผมก็เห็นน้องเล่นมาตั้งแต่เป็นเยาวชนของทางการท่าเรือแล้วแล้วสไตล์การเล่นเนี่ยเป็นพวกปิดทองหลังพระเหมือนกันนะครับช่วยเชื่อมเกมคือโกซุนกีเนี่ยเคยบอกเหมือนกันว่าช่วงที่ศิวกรเจ็บเนี่ยบอกว่าเฮ้ยคุณหายมาเร็วๆนะเพราะว่าตรงกลางเนี่ยผมเหนื่อยมากเลยไม่มีคุณมาช่วยเชื่อมเกมคือเป็นบอลสไตล์อาจจะเล่นแล้วไม่ได้หวือหวาแต่ว่าจังหวะการเล่นตรงแดนกลางเนี่ยทำให้เกมของเพื่อนไหลลื่นซึ่งท่าเรืออาวุธด้านข้างของพวกเขาเนี่ยร้อนแรงแต่ว่าถ้าเกิดตรงกลางไม่ดีเนี่ยมันจะโดนเจาะตรงจุดนั้นซึ่งศิวกรกับทางโกซุนกีเนี่ยประสานงานกันลงตัวณขณะนี้แล้วครับรสนิยมของมาดามแป้งแน่นอนครับเชื่อลึกๆว่ายังอยากเก็บซูเปอร์สตาร์ไว้เยอะๆในทีมและเธอก็มั่นใจในการบริหารกับดาวดังต่างๆใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยบารมีของเธอดังนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องรีบทำการบ้านใครจะเข้าใครจะออกไม่งั้นตอนกลับมาซ้อมเนี่ยจะวุ่นวายพอสมควรเลยนะครับเพราะว่า squad ทีมตอนนี้ต่อให้ตัดผู้เล่นทีม B ออกไปหลายต่อหลายคนยังไงก็ต้องมีอย่างน้อยครับ สามสิบห้าถึงสี่สิบ คนยังไงต้องมีแน่ๆก็เหนื่อยแทนโค้ชเด็ดเลยครับไม่รู้จะจัดตัวยังไงนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของทีมที่เขามีกำลังทรัพย์สูงมีเงินพอที่จะซื้อตัวผู้เล่นทั้งการท่าเรือ บี จี หรือว่าหลายทีมที่หลังจากนี้เนี่ยอาจจะออกมาใช้เงินกันก็ได้ในช่วง สองสาม เดือนหลังจากนี้นะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับหลายๆทีมตอนนี้ที่ต้องพูดถึงกันหน่อยก็คือตลาดซื้อขายนักเตะคือฮาเฉพาะทีมคนรวยครับเพราะว่าทีมส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีตังค์หรือว่าทีมกลางๆเนี่ยเงินน้อยณตอนนี้ไม่ได้ไม่มีเงินอย่างเดียวนะครับในการจะนำผู้เล่นใหม่เข้ามาอย่าว่าแต่การซื้อเลยครับคือไม่มีเงินเย็นในมือเลยไม่พอแต่อาการหนักถึงขั้นไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนนักเตะด้วยซ้ำไปครับบางทีมนะครับนักเตะแต่ละคนก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าเอ๊ะเดือนนี้นี่เงินจะเข้าหรือเปล่าวะลุ้นแล้วลุ้นอีกบางทีมเซ็นสัญญากันไว้ในช่วงวิกฤตโควิดบอกขอลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เงินเดือนที่ผ่านมาเข้าจริงๆแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเช่นเงินเดือนแสนหนึ่งเนี่ยครึ่งหนึ่งต้องได้ ห้าหมื่น แต่พอเข้าบัญชีมาเฮ้ยเหลือ สองหมื่นห้าพัน ยังไงวะเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องการเสริมทัพไม่ต้องพูดถึงเลยครับทีมพวกนี้มันเป็นไปไม่ได้และเท่ากับเป็นการหาเหาใส่หัวด้วยถ้าเกิดคุณจะดึงผู้เล่นใหม่เข้ามานาทีนี้ครับสภาพจิตใจของนักเตะเนี่ยแทบจะจมดิ่งไปหมดแล้วครับบรรดาทีมเล็กๆทีมกลางๆผมเนี่ยก็สงสารนะครับบรรดาโค้ชโค้ชเองก็ต้องการบิ้วทีมให้มันดีขึ้นแต่ว่าสภาวะการเงินแบบนี้ไม่ชัดเจนมันก็ทำให้นักเตะรู้สึกไม่มั่นใจกับความมั่นคงในชีวิตยิ่งก่อนหน้านี้เนี่ยซ้อมแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ได้มันก็ยิ่งฟุ้งซ่านไปกันใหญ่แต่ว่าเดี๋ยวปลดล็อกในระยะสามแล้วเนี่ยสถานการณ์คงดีขึ้นก็น่าจะกลับมาซ้อมกันได้ความเครียดมันอาจจะลดหายลงไปบ้างทีมลีกบนรวมถึงหลายทีมในลีกล่างตอนนี้ก็เกิดปัญหามากมายนะครับบางสโมสรเนี่ยผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับโค้ชเนี่ยต้องควักเงินให้นักเตะที่มาขอยืมครับคือโค้ชเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินเดือนเหมือนกันแต่พอนักเตะมาขอครับคือคุณเป็นโค้ชอ่ะคุณก็ต้องให้เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยคุณก็ดูแลกันมาดึงกันมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วพอมันเป็นสังคมอุปถัมภ์แบบนี้ความหนักใจมันก็อยู่ที่ตัวโค้ชนะครับคือเป็นหนังหน้าไฟคอยดูแลนักกีฬาไปก่อนพอจะไปคุยกับผู้บริหารตอนนี้มันก็พูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่าลีกมันยังไม่กลับมาเตะคนจ่ายตังค์ก็ยังไม่มีมันก็อยู่ในสถานการณ์คลุมเครือดังนั้นเนี่ยมันจะเห็นประจำเลยนะครับว่าไลน์ไปแล้วเนี่ยผู้บริหารบางทีไม่อ่านหรือว่าบางทีอ่านแล้วไม่ตอบอันนี้คือปัญหาที่โดนกันมาหลายต่อหลายทีมผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับแต่ที่แน่ๆเลยว่ากลับมาในรอบนี้เนี่ยหลายสโมสรต้องทำใจนะครับจะใช้จ่ายเงินเหมือนสมัยก่อนเนี่ยก็อาจจะยากสำหรับทีมเล็กแล้วนักเตะเองต้องวางแผนชีวิตดีๆการเลือกทีมหลังจากนี้ไม่ใช่เพียงแค่มีเล่นแล้วครับต้องสามารถเล่นแล้วเขามีปัญญาจ่ายคุณด้วยเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณก็จะอยู่ในสภาวะแบบนี้ตลอดไปแต่ทางเลือกมันก็มีไม่เยอะอาจจะมีทีมล้มหายตายจากหลังจากนี้ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับคือปัจจุบันเนี่ยมันก็มีทีมแบบนี้เยอะนะครับพูดอย่างทำอย่างกับนักบอลบางทีคนเราเนี่ยมันก็ทำงานเพื่อเงินนะครับเขาก็มีครอบครัวมีภาระต้องดูแลเงินเข้าไม่ถึงตามที่ตกลงกันไว้เนี่ยก็ไม่กล้าไปฟ้องพอไปฟ้องก็ถูกบล็อกถูกรังแกถูกใส่ร้ายป้ายสีบอกไอเด็กคนนี้มันไม่ดีนะครับพอไปเล่นทีมอื่นเนี่ยก็โทรไปบอกทีมต้นสังกัดใหม่บอกอย่าไปเอามันไอ้แบบนี้มันก็แปลกเหมือนกันนะครับนักเตะเนี่ยผมเชื่อว่าณวันนี้ผมว่าเขาเข้าใจสถานะของทีมจากผลกระทบโควิดแล้วแต่ว่าถ้าไม่จ่ายเลยเนี่ยนะครับอันนี้มันก็ทุเรศเกินไปนะครับสำหรับวิธีการทำฟุตบอลอาชีพครับซึ่งมันแปลกจริงๆนะครับแล้วมันเกิดขึ้นแล้วกับหลายสโมสรด้วยก็ฝากสมาคมช่วยดูแลเหมือนกันนะครับกับบางทีมที่เงินเขาไม่ออกในช่วงขนาดนี้ใครดูมาถึงตรงนี้ก็คงจะเข้าใจสิ่งที่ผมสื่อสารแล้วนะครับว่าวันนี้ทีมคนรวยทีมคนจนเนี่ยมันใช้คำนี้ไม่ผิดเลยนะครับไม่ได้โหดร้ายเกินไปวันนี้มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าความห่างชั้นของฟุตบอลมันก็ยังมีอยู่ครับในเรื่องของเงินทุนก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ปัจจุบันเราก็คงเห็นภาพกันแล้วว่าทีมที่อยู่ด้านบนใช้เงินยังไงทีมที่อยู่กลางตารางสภาวะเป็นยังไงและทีมที่อยู่ท้ายตารางณวันนี้ต้องต่อสู้กับอะไรบ้างฉะนั้นทีมที่ยังพอไหว รู้กำลังทรัพย์ตัวเอง คุณจะทำฟุตบอลยังไงที่จะยืนหยัดในสถานการณ์แบบนี้ได้ ผมแนะนำนะครับว่าโมเดลของชลบุรี เอฟ ซี เนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ โอเคล่ะคุณอาจจำภาพของชลบุรีว่าในอดีตคือทีมใหญ่ แต่ณวันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับ พวกเขาใช้เงินในแต่ละปีเนี่ยน้อยมาก ตกเป็นเดือนก็ใช้เดือนละ ห้าถึงหก ล้านบาทเท่านั้นในการแบกรับภาระค่าใช้จ่ายของนักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชเมื่อเทียบกับทีมยักษ์ใหญ่ในปัจจุบัน หัวตารางเนี่ยนะครับขั้นต่ำสตาร์ทต่ำสุดจ่ายต่อเดือนคือ สิบสอง ล้านต่อเดือน แล้วทีมใหญ่ๆที่ลุ้นแชมป์เนี่ยจ่ายมากกว่านั้นอีก ฉลามชลก็อยู่แบบพอกินพอใช้ครับ มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้น ไม่ทำอะไรเกินตัว ค่าเหนื่อยต่อเดือนของผู้เล่นต่างชาติชื่อดังของทีมชั้นนำหลายๆทีมเนี่ยคิดแค่คนเดียวนะครับ บางทีเนี่ยนำมาจ่ายเงินเดือนของผู้เล่นชลบุรีได้เกือบครึ่งค่อนทีมณวันนี้ครับ และโค้ชคนปัจจุบันของพวกเขาก็คือสะสมพบประเสริฐที่ตอบโจทย์ปรัชญานี้ได้ก็คือหลักการที่ว่าคนจนผู้ยิ่งใหญ่ โค้ชเตี้ยนะครับเคยใช้หลักการนี้ประสบความสำเร็จมาแล้วในอดีตที่มันผ่านมานานและตอนที่พาท่าเรือเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพเมื่อปี สองพันเก้า ไม่ได้มีซูเปอร์สตาร์มากมายเลยครับ เต็มที่ก็แค่พิพัฒน์ต้นกันยาคนเดียว แต่ว่าเขาก็ใช้มันสมองในการบริหารจัดการครับ ดูงบตามที่มีอยู่ วันนี้ของคุณสะสมพบประเสริฐรู้สึกหมดศรัทธากับวงการฟุตบอลไทยเป็นนิดหนึ่งในช่วงที่มีตลาดซื้อขายรอบพิเศษรอบนี้ คือหลายคนถ้าติดตามข่าวคงจะทราบว่าโค้ชเตี้ยให้สัมภาษณ์คือไม่พอใจนะครับไม่เห็นด้วยกับแนวทางที่มีตลาดในรอบพิเศษรอบนี้ คือเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงรายชื่อนักเตะใหม่ทั้งหมดในตลาดรอบนี้หลังจากผ่านฤดูกาลใหม่ไปแค่สี่เกมเนี่ยมันไม่มีใครทำกันหรอกเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับทีมใหญ่ที่มีเงินทั้งหมดเลย ส่วนทีมเล็กที่ไม่มีเงินเนี่ยเขามองว่ามันไม่แฟร์ไม่ใช่เพราะไม่มีเงินเลยออกมาโวยวายนะครับแต่สิบห้าเกมแรกของบางทีมเนี่ยเขาวางแผนแล้วว่าขนาดทีมผู้เล่นสเปคนี้น่าจะประคองแล้วค่อยไปอัดทุ่มเลขสองเอาถ้าเกิดผลงานประคองในจุดที่เป็นเป้าหมายช่วงเลขแรกได้ แต่พอเจอแบบนี้ครับปรับแผนรับมือไม่ทัน วันนี้ชลบุรีนะครับก็เลยกลายเป็นรถ เนสคาร์ คือต้องไล่ตามซุปเปอร์คาร์ไล่ยังไงก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่คือวิ่งได้เรื่อยๆครับอาศัยว่าเครื่องยนต์ทนทาน และถ้าเกิดว่าเจอจังๆเนี่ยก็จะชนให้ยับเลยนะครับคือโค้ชเตี้ยบอกเลยครับชัดเจนนะครับประกาศเลยว่าจะขอเป็นมารร้ายสำหรับทีมใหญ่เลยครับก็จะกระตุ้นบอกเด็กเลยว่านี่คือนัดชิงของบอลถ้วยต้องเล่นแบบนั้น และผลงานชลบุรีปีก่อนเนี่ยก็แสดงให้เห็นชัดเจนนะครับว่าพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นขวากหนามสำคัญเลยครับที่ทำให้ทีมใหญ่เนี่ยเจ็บปวดมาหลายทีมแล้ว บุรีรัมย์ก็โดนชลบุรีเหมือนกัน เมืองทองก็โดนแบงคอกก็โดน อย่างท่าเรือเนี่ยนะครับชลบุรีก็บุกไปเสมอในบ้านได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยนะครับบรรดาทีมใหญ่หลังจากนี้ บี จี ด้วยก็ต้องระวังนะครับประมาทชลบุรีไม่ได้นะครับเพราะว่าโค้ชเตี้ยเนี่ย character แกแปลกๆครับแกเป็นคนแบบนี้ครับคือสู้ถึงที่สุดจริงๆนะครับแล้วก็ชอบทำให้หลายคนนั้นจดจำในลักษณะที่ทุกๆคนนั้นไม่กล้าแต่โค้ชเตี้ยเนี่ยกล้าเลขสองก็บอกอีกนะครับว่าจะดันเด็กขึ้นมาอีกน้อย สี่ สี่ถึงห้า คนเป็นอย่างต่ำนะครับเพื่อจะสร้างทีมตัวอย่างของทีมระดับโลกก็มีให้เห็นเหมือนกันนะครับอย่างคอลัมน์หนึ่งของเมนสแตนที่เขียนโดยคุณณัฐนนท์จันขวางอันนี้น่าสนใจนะครับเขียนได้ดีครับเป็นเรื่องของสโมสรเออีบาในศึกลาลีกาสเปนผมอ่านและชอบมากๆนะครับเพราะว่าทีมทีมนี้เนี่ยแฟนบอลบางคนไม่รู้จักด้วยซ้ำครับแต่ว่าปรัชญาของพวกเขาน่าชื่นชมครับยึดการทำงานจะไม่เป็นทาสทุนนิยมมีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นครับไม่มีการไปกู้ยืมธนาคารมาปัจจุบันพวกเขาเป็นสโมสรฟุตบอลที่ได้รับการรับรองจากองค์กร ไอ เอส โอ นะครับให้เป็นสโมสรที่มีการบริหารจัดการได้อย่างมาตรฐานรวมถึงเป็นแบบอย่างด้วยที่สถาบันศึกษาด้านการเงินเนี่ยใช้เป็นกรณีศึกษาเลยครับในเรื่องของการบริหารองค์กรไม่มีเงินซื้อนักเตะแพงๆก็ไม่สนครับส่วนใหญ่พวกที่เข้ามาก็เป็นพวกไม่มีค่าตัวครับยืมตัวมาเล่นบ้างหรือไม่ก็ซื้อเข้ามาในราคาถูกๆเมื่อไม่มีเงินเป็นตัวแปรก็ทำให้นักเตะที่เข้ามาเล่นกับเอบานั้นเข้ามาเล่นด้วยหัวใจต้องการพิสูจน์ตัวเองอยากจะเล่นให้ทีมนี้ประสบความสำเร็จหรืออาจต้องการที่จะไปหาจุดที่ดีกว่าแต่ใช้ผลงานกับเอบาเป็นเครื่องพิสูจน์อีกเคล็ดลับสำคัญคือความสัมพันธ์ระหว่างนักฟุตบอลกับแฟนบอลของทีมนี้ครับและก็เมืองเอบานั่นแฟนมากๆนะครับเพราะว่าก่อนลงเล่นนัดเหย้าทุกนัดนักเตะเอบาเนี่ยจะไปนั่งที่ร้านกาแฟท้องถิ่นแล้วก็พูดคุยทำความเข้าใจกับแฟนบอลก่อนครับทำให้การรวมใจของนักบอลและก็แฟนบอลเนี่ยมันสมัครสมานสามัคคีกันแล้วเหมือนลงไปเล่นพร้อมกันนะครับส่งกำลังใจไปคนวิ่งในสนามเนี่ยก็มีพละกำลังเต็มที่เพื่อที่จะสู้ครับใครสนใจไปอ่านได้นะครับมันมีรายละเอียดมากกว่านี้อีกถือว่าให้ความรู้ดีมากๆนะครับดังนั้นวันนี้ฟุตบอลที่ไม่มีเงินหรือว่าเงินน้อยเนี่ยนะครับก็เรียกว่าทีมคนจนนี่แหละคุณต้องอย่าเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างนะครับไม่งั้นคุณไปไม่รอดมันจะมีประโยชน์อะไรครับถ้าทำฟุตบอลให้เป็นแชมป์แต่ทีมคุณล้มละลายหรือว่าไร้ซึ่งประสิทธิภาพในการพยุงสถานะทางการเงินสิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับของทีมเงินน้อยก็คือเจ้าของทีมครับที่อาจจะเป็นคนใหญ่คนโตมีตำแหน่งทางการเมืองทุกระดับแต่สุดท้ายเนี่ยคุณไม่เข้าใจหลักบริหารฟุตบอลก็ต้องเปิดใจยอมรับแล้วก็สรรหาบุคลากรที่มีความรู้ความเข้าใจมาช่วยคิดช่วยทำนะครับไม่ใช่กลับมาผ่านไป สามสี่ เกมบอลไม่ชนะเอาอีกแล้วเว้ยคิดถึงเรื่องของการเปลี่ยนโค้ชอีกแล้วมันก็จะวนอยู่เท่านี้แหละครับมันก็เหมือนกับคู่รักครับแต่งงานกันมาอยู่แป๊บเดียวมีปัญหานิดหน่อยเออหม้อข้าวยังไม่ทันจะดำเลยตัดสินใจจะเลิกกันอีกแล้วฟุตบอลก็เหมือนกันครับการเปลี่ยนโค้ชเนี่ยมันเลยกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันเรื่อยมาของวงการฟุตบอลไทยไม่รู้หรอกครับดีไม่ดีแต่เห็นทีมอื่นเขาทำแล้วดีลองทำดูบ้างเออเฮ้ยพอดีปุ๊บ เป็นความเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนโค้ชคือสิ่งที่ดีกว่าแต่จริงไม่ใช่หรอกครับมันอาจจะเป็นหลักการที่ผิดก็ได้ดังนั้นเนี่ยการอดทนให้พอรอให้ได้คือสิ่งสำคัญของบรรดาทีมเล็กๆและทีมกลางตารางเลยนะครับคุณต้องสร้างทีมด้วยความเชื่อ ว่าคุณเนี่ยสามารถจะไปถึงเป้าหมายได้โดยที่คุณไม่มีเงินแล้ววันที่คุณล้มทีมใหญ่สำเร็จนั่นคือความสะใจและความสำเร็จของคุณเหมือนที่สโมสรเล็กๆอย่างชัยนาท เอฟ ซี ก็เคยทำให้เห็นมาแล้วนะครับในการล้มทีมใหญ่ด้วยเงินทุนในการสร้างทีมที่ไม่ได้เยอะแยะมากมายและวันนี้ถึงแม้เขาจะตกไปเล่นในลีกรองแต่ก็ยังมีความสุขในการทำฟุตบอลเพราะว่าไม่ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายที่เยอะจนเกินไปไม่เครียดนักเตะก็อยู่แบบพอมีพอกินในอัตราค่าจ้างที่สบายใจด้วยกันทั้งคนจ่ายและคนรับพอวันหนึ่งนะครับทีมประสบความสำเร็จสามารถกลับมาอยู่บนเวทีไทยลีกได้นั่นแหละครับคือหนึ่งจุดที่ยั่งยืนของการทำฟุตบอลอาชีพและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับสามช่องทางทั้ง YouTube Facebook และก็ ไอ จี พิมพ์ภาษาไทยคิดไซด์โค้งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คอนเทนต์ของพวกเราในทุกช่องทางแล้วก็ YouTube อย่าลืมกด Subscribe ติดตามพวกเรานะครับข่าวใหญ่ๆนะอาทิตย์หน้าผมว่ามันต้องมีอะไรอีกแน่ๆมีลางสังหรณ์มาแต่ถ้าเกิดไม่มีเราก็ทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆตามสไตล์ของเราที่พร้อมเสิร์ฟอยู่ในทุกๆวันและอย่าลืมติดตามครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ